ชวนเที่ยวเขาสามเกลอ ธรรมชาติงามสุดแปลกตา สัญลักษณ์อันโดดเด่นแห่งเขื่อนเชี่ยวหลาน หรือกุ้ยหลินเมืองไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานี เขาสามเกลอ เป็นยอดเขาแหลมเล็กๆ3ยอดที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมา อวดโฉมเรียงรายกันอยู่กลางทะเลสาบสีมรกต ซึ่งถูกยกให้เป็นสัญลักษณ์แห่งเขื่อนเชี่ยวหลาน โดยเขาสามเกลอมีตำนานเล่าขานเชื่อมโยงกับศาลศักดิ์สิทธิ์ในเขื่อนเชี่ยวหลาน คือศาลพ่อตาจงโดง ที่ชาวบ้านในพื้นที่เคารพนับถือ โดยเชื่อว่าเป็นจุดที่เรือขันหมากของพ่อตาจงโดง ขณะกำลังไปสู่ขอยายแก้วล่มลงที่นี่ และพานพุ่มได้จมลงจนเกิดเป็นภูเขาที่มีรูปร่างคล้ายพานพุ่มสามพานพุ่ม ทำให้เขาสามเกลอมีอีกชื่อหนึ่งว่าเขาขันหมากนั่นเอง ขณะที่ใกล้ๆกับเขาสามเกลอนั้นเป็นที่ตั้งของเขาอินเดียแดง ที่ตั้งชื่อตามลักษณะรูปลักษณ์ที่ดูคล้ายอินเดียแดง เพียงแต่ต้องใส่จินตนาการเข้าไปด้วย ส่วนอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจก็คือ หน้าผาหญิงสาวกับหน้าผาใหญ่ที่มีร่องรอยตามธรรมชาติปรากฏเป็นรูปร่างคล้ายหญิงสาวสองคนบนหน้าผา ซึ่งก็ต้องใช้จินตนาการในการชมเช่นกัน และนี่ก็คือมนต์เสน่ห์ของเขาสามเกลอ ธรรมชาติที่ดูแปลกตาน่าทึ่ง ซึ่งหากใครที่มาเยือนเขื่อนเชี่ยวหลานแล้ว แต่ยังไม่ได้ล่องเรือไปชมเขาสามเกลอนั้น ก็ยังถือว่ายังมาไม่ถึงกุ้ยหลินเมืองไทยโดยสมบูรณ์ สำหรับเขื่อนรัชประภาหรือชื่อเดิมคือเขื่อนเชี่ยวหลาน เริ่มดำเนินการก่อสร้างเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2525 แล้วเสร็จในเดือนกันยายน พ.ศ. 2530 ซึ่งถือเป็นเขื่อนอเนกประสงค์แห่งที่ 2 ของภาคใต้ ปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเขาสกนั่นเอง นอกจากที่เขื่อนเชี่ยวหลานจะมีเขาสามเกลอเป็นไฮไลท์แล้ว ภายในเขื่อนเชี่ยวหลานก็ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกหลายอย่างให้เลือกทำและเที่ยวชม อาทิ การนอนชมธรรมชาติที่เขื่อน ล่องเรือยามเช้าชมทะเลหมอก การเที่ยวถ้ำชมหินงอกหินย้อย การล่องเรือเที่ยวเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองแสง และการเดินขึ้นมาชมวิวทิวทัศน์มุมสูงที่จุดชมวิวไกรสอนนั่นเอง สำหรับโปรแกรมการท่องเที่ยวที่นี่นั้นจะมีทั้งแบบ one day trip และแบบพักค้างคืน ซึ่งมีผู้ให้บริการที่พักอยู่หลากหลาย รวมถึงที่พักของทางอุทยานแห่งชาติเขาสกด้วย สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่อุทยานแห่งชาติเขาสก โทร 077-395-139 หรือสอบถามข้อมูลที่พัก ร้านอาหาร และสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ที่ ททท.สำนักงานสุราษฎร์ธานี โทร 077-288-817-9